ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มา confirm ตามสัญญาครับ
อืม
แล้วก็หลวงพ่อว่า confirm สองนาที
หนึ่งนาที
สองนาที
เออต้องเออเอานาทีเดียวพอละหลวงพ่อพิษคำอู้ละนะ
เนี่ย
บอกลงว่านาทีเดียว
อืม
เออยังมาสองนาที <laughs> ใจกล้า เออเออเอานาทีเดียว อืม
วันนี้กะ
คำพูดต้องเป็นคำพูดนะ
ลุงนายกะจะไป เกี่ยข้าวหมาครับ รีบไปครับ
อืมเออจะไป
แล้วก็ไปสวนไปกรีดยางนี่ครับ
ครับอืมหนึ่งนาทีคือหนึ่งนาทีนะครับเนาะ
ครับผม
เอออันพิษคำพูดพอดีใช่ไหม
โอเค
<laughs> โอเคเนาะคนเนาะ
อือหือ
จ้า เหยียบหลังให้เรียบร้อยแล้วครับอืม
เดี๋ยวผมจะส่งไปนะครับ
อืมหนึ่งนาทีเนาะไม่เกินหนึ่งนาทีเออไม่น้อยกว่าหนึ่งนาที
ใช่แล้ว
อ่าถ้าสองนาทีนี่ไม่ใช่แล้วนะ
ครับ
เออพอพูดไปหนึ่งนาทีแล้ว
ครับผม
<laughs> โอเค ครับผม
ครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมตื่นใส่บาตรแน่นอนครับ
อืมห้ามพุกนะ